โอเคไม่เลยกลวยเลยข้างในครับ ฝากถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะครับข้างนอกใครจะถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายอะไรต่างตามสบายเลยครับ ทุกคนครับ เดินไปคุยไปเดินไปให้รางวัลหมาไปเก่งมากดีมาก good boy good girl อะไรก็ได้ ไปยืนข้างนอกอยากที่จากข้างนอกเข้ามา ครับพี่เดินมองทางครับโอเคเดินมองทางเดินทิ้งแขนลงเลยครับพี่ได้แป๊บนึงแป๊บนึง ทุกคนหยุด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 ยืนเฉยเลย เดินต่อครับ เมื่อครู่ครับที่มีการหยุดนะครับมีใครบ้างที่ชมหมามีใครบ้างที่ให้รางวัลหมานะครับ โอเคทุกคนครับกับหลังหันครับ กับหลังหันครับแล้วเดินต่อเลยครับ เดินเข้ามาในกลวยครับเดินเข้ามาในกลวยครับผมเอากลวยไปตั้งให้แล้วยังเดินออกข้างนอกอีก เดินเข้ามาข้างในครับ เราต้องการจะบีบที่ให้แคบลงแคบลงแคบลง ทุกคนหยุดครับ เดินต่อครับ เย้เยี่ยมครับเจ้าของไซบีเรียนดีมากครับ โอเคพี่ของพี่ผู้ หญิง โอเคเดินต่อครับทุกคนเดินต่อครับ คือน้องหมาตอนนี้สปิดเนาะ ใช่เขาตื่นเต้นนะครับเขาตื่นเต้นเขาเพิ่งมาเนาะ ใช่พอตื่นเต้นปุ๊บอ่ะก็เลยทำงานอะไรด้วยความแบบ ตื่นตัวเร็วมากนะครับควบคุมไม่ได้เพราะงั้นเลยตอนนี้คือผมเลยให้พี่มายืนนิ่งๆก่อนยืนนิ่งๆยืนเหยียบแผ่นเหล็กไว้ กับหลังหันครับแล้วเดินต่อครับ เดินไม่เลยกลวยนะครับเดินเข้ามาครับเดินเข้ามาครับ ทุกคนหยุดครับ หยุดยืนนิ่งๆครับยืนนิ่งๆนับในใจ1 2 3 4 5ชมครับ ทุกคนหยุดครับหยุดตรงนี้หยุดท่านี้เลย ดูให้ดีนะครับเวลาชมหมาพี่ครับลองดูผมนะเราชมหมาเมื่อกี้ใครเป็นบ้าง ชมหมาปุ๊บเราจะทำแบบนี้ ดึงแขนซ้ายขึ้นมาแล้วชมหมา หรือดึงแขนที่เราจูงหมาอยู่อ่ะ ทำไมบางครั้งเราหมาเราดีๆอยู่อ่ะเราไม่เอามือซ้ายไปแตะหรือบ้างเลยก็ได้เรากำลังดึงคอหมามาชมอ่ะครับ นึกภาพออกไหมครับ ที่เราทำแบบนั้นเพราะว่าเรากลัวว่าหมาจะหลุดออกจากท่าที่เราต้องการในท่าแบบนี้ นะครับ โอเคเดินครับ มองทางครับมองทางมองทางเดินมองทางครับพี่นี่เฉยครับ จับสายสั้นๆหน่อยครับโอเค ทุกคนครับเดินให้เร็วขึ้นครับเดินให้เร็วขึ้นครับ เดินให้เร็วขึ้นทิ้งแขนลงเดินให้เร็วขึ้นครับเดินผ่านพิทบูเดินผ่านใครเดินผ่านมาเลยครับเงยหน้าขึ้นผ่อนคลายมองทางเดินมองทาง กลับหลังหันครับกลับหลังหันเดินกลับไปด้านครับเปลี่ยนความคิดครับ บีบวงมาให้แคบครับเดินมาผมเป็นศูนย์กลางไหมครับบีบวงมาให้แคบ ยิ่งแคบเท่าไหร่ยิ่งดีครับ เยี่ยมครับหมาพี่เยี่ยมมากเลยครับพี่3 4 5ชมครับ โอเคทุกคนครับเดินต่อครับ ตอนนี้ผมจะไม่นับแล้วนะครับทุกคนจะรู้ตัวเองนะครับทำไมถึงมี5วิเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งเราชมเร็วเกินไปพอเราชมเร็วเกินไปปุ๊บสิ่งที่หมาเป็นเลยคือเราไปชมหมาผิดจังหวะบางครั้งเราไม่เช็คชัวร์ครับ ทุกคนครับปล่อยสายให้หย่อนขึ้นนิดนึงครับแล้วเดินอิสระขึ้นครับเดินมองทางครับ ทิ้งแขนลงข้างลำตัวครับทิ้งแขนลงข้างลำตัวไม่ต้องเดินหิ้วหมา ทุกคนครับวิ่งเล่นเลยครับวิ่งไปไหนก็ได้ครับไป KFC ไปฟู้ดแลนด์ไปไหนก็ได้ครับวิ่งไปเลยครับวิ่ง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 สิวิ่ง วิ่งไปเลยวิ่งไปไหนก็ได้ครับ